ขาวผ่องเต็มตา เกรซ กาญจน์เกล้า สาดความแซ่บซี๊ดทั้งท่อนบนท่อนล่าง ถ้าจะให้พูดถึงนักแสดงสาวผิวขาวโอโม่อันดับต้นๆของวงการ ต้องมีชื่อของสาวสวยเกรซ กาญจน์เกล้า ติดโผเป็นแน่นอน และต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่นับวันยิ่งแซ่บยิ่งฮอต ล่าสุดสาวเกรซก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกครั้งด้วยภาพแซ่บๆ หลังแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนรับลมทะเลชิลๆที่ภูเก็ต พร้อมเสิร์ฟภาพความแซ่บรับวิตามินดี ในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วที่ปิดไม่มิดทั้งท่อนบนท่อนล่าง อือหือไฟลุกทั้งทะเล วิวก็ว่าสวยยังไม่สู้เกรซ กาญจน์เกล้าเลยจ้า